ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะพี่หนุ่ม
ครับ
เอาอะไรมาเล่าให้ฟังอีก
เออก็พอจากสายนี้ก็ไปเชื่อมบางตะบูนจากบางตะบูนก็ไปออกเขายี่สารจากเขายี่สารก็มาออกคลองโคนคลองโคนหรือจะไปรับประทานอาหารที่คลองช่องปูอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
แล้วก็มาเชื่อมพระรามสองเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร
อือฮึ
ด้วยความปลอดภัยอันนี้นะครับก็มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงสลาฮะ
ค่ะ ว่า
ก็อย่างที่บอกว่าวันแม่เนี่ยนะครับก็องค์การส่วน องค์การสวนพฤกษศาสตร์เขาเชิญร่วมกิจกรรมถ่ายภาพมหัศจรรย์พันไม้เทิดพระเกียรติชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยนะครับคือคุณไปเที่ยวในโครงการที่เป็นสวนพฤกษศาสตร์เนี่ยนะครับและคุณถ่ายภาพมาด้วยกล้องดิจิตอลเท่านั้นนุสลาฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ่ายมาปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องอัดนะครับแปดคูณสิบหรือจะเป็นแปดคูณสิบสองก็ได้
ค่ะ
ว่าสวนพฤกษศาสตร์ที่ไหนมีทั้งหมดห้าแห่ง ไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่ แล้วก็เดี๋ยวผมดูรายละเอียดนี่นะน้องอิสลาจะได้ไม่พลาดตรงนี้ก็จะมีที่
ค่ะ
อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่มีที่พิษณุโลกสวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้านะครับมีที่อำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกเหมือนกันแล้วก็สวนพฤกษศาสตร์ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สวนพฤกษศาสตร์เมืองพลที่ขอนแก่น
อือฮึ
แล้วก็สวนพฤกษศาสตร์ พระแม่ย่าสุโขทัยอันนี้เฉพาะเท่านี้นะแล้วคุณถ่ายภาพแล้วส่งไปเลยนะครับถ้าเผื่อคุณสนใจอยากจะทราบรายละเอียดต่างๆเนี่ยโทรศัพท์ไปได้ที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยนะครับที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
อืม ค่ะ
ศูนย์ ห้า สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ ห้า สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือจะเป็น call center หนึ่ง หก เจ็ด สอง ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้
อืมค่ะ
ว่าเนี่ย แหมอยากจะถ่ายภาพแล้ว ส่งไปจริงนะครับเขาเริ่มกันตั้งแต่เดือนสิงหาคมเนี่ยนะอนิสลาไปสิ้นสุดสามสิบกันยายน
ค่ะ อ๋อ สิ้นเดือนเลย
อืมน่าสนใจมาก
ค่ะ
ถ่ายภาพเป็นไหมถามจริง
เป็น ก็คือได้ถ่ายได้ไง
เออ ถ่ายได้แต่ว่าจะจะสวยหรือไม่
ถ่าย ไม่สวยอีกเรื่องนึง
เอออ๋ออีกงานหนึ่งน่าสนใจนิสลาฮะสิบเจ็ด
<chuckles> ค่ะที่ไหนคะ
สิบแปด สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าน้องนิสลาต้องชอบแน่
ค่ะ ที่ไหนคะ
ไปแข่งขันเรือเรือยางที่แก่งหินเพิง
อา
อำเภอนาดีจังหวัดปราปราจีนบุรีน้องนิสลาพี่หนุ่มตั้งใจไปแล้ว
ค่ะ จะไป
สิบแปด สิบเก้าเนี่ยจะไปเออ
ชวนด้วยนะ ชวนด้วยนะ
อันดับสูงสุดเลย
ชวนด้วยนะ
อันดับสูงสุดก็มีสิบเอ็ดกิโลเมตรครึ่ง
อา
จะขึ้นไปข้างบนเลยนะแล้วเขาบอกข้างบนเนี่ยถ้าเผื่อใครเก่งจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ยอมรับยกนิ้วให้ แต่ว่าจะมีอีกระดับหนึ่งคือประมาณสี่กิโลเมตรครึ่ง
อืม
อันเนี้ยเอ่อเด็กๆอ่าอันนี้ส่วนหนึ่งสิบเจ็ด
อะ นะ อา
สิบแปด สิบเก้าสิงหาคม
ค่ะ
ที่แก่งหินเพิงจังหวัดปราจีนบุรีก็น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
ไปเยี่ยมไปชมไปดูการแข่งขันเรือยางที่นั่นเขาอ่ะ
ค่ะ นะคะอ้าว
ครับ
วันนี้เวลาของเราหมดแล้ว
ครับ
ท่องเที่ยวกันแบบอิ่มหนำสำราญเลยทีเดียว ทั้งอิ่มใจ อิ่มอก ทั้งอิ่มใจนะคะ
อืมถูกต้องฮะ
แล้วก็ฟังเรื่องราวของคุณสุทนว่าปูเป็นๆนะ
ครับ
นึ่งออกมาเป็นสีแดงนะ อ สวย
<laughs>
อ่านะก็นี่คือ
เออโอ้โหน่ากินมากเลยอุ้ยน้ำจิ้มก็อร่อยอ่า
อ่า อ่า นี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในรายการเที่ยวทั่วไทยไปกับรัฐสภา ทุกวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้
ครับ
สิบนาฬิกาเป็นต้นไปถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ
ค่ะ
ทางวิทยุรัฐสภาทั้งระบบ เอฟ เอ็ม แล้วก็ระบบ เอ เอ็ม นะคะ ทั้งสองคลื่นเราสามารถฟังกันได้
ค่ะ
วันนี้น้องนิดกับพี่หนุ่มลาไปก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเราสองคนลาไปแล้วค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ